สวัสดีครับ CyberSafeBrowsing episode นี้ครับจะมารู้จักกับคุกกี้นะครับ ซึ่งคุกกี้ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่คุกกี้ที่เป็นขนมเบเกอรี่อบกรอบที่เรารู้จักกันนะครับแต่เป็นคุกกี้ในทางเทคโนโลยีหรือในทางบริบทของไซเบอร์นะครับ แล้วมันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม คุกกี้ครับเป็นไฟล์ข้อมูลที่เกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ซึ่งมันจะถูกสร้างและก็จัดเก็บไว้บนเว็บเบราว์เซอร์ เช่น GoogleChrome Microsoft Edge หรือเว็บเบราว์เซอร์ค่ายอื่นๆนะครับ ข้อมูลที่เก็บเนี่ย เช่น ข้อมูลการเข้าสู่ระบบนะครับ ข้อมูลการตั้งค่าหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ รวมถึงเนื้อหาบนเว็บไซต์เนี่ยที่ถูกดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ ก็จะถูกจัดเก็บเอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้คุกกี้มันทำงานอย่างไรนะครับ ผมอธิบายยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ แล้วเราเห็นว่าเฮ้ยมันโหลดเอฟเฟกต์ต่างๆ โหลดรูปภาพต่างๆเนี่ยกว่าจะแสดงเนี่ยนานจังเลยนะครับ แต่เมื่อเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยเบราว์เซอร์เดิมเนี่ย เราพบว่ามันดาวน์โหลดเร็วขึ้น หรืออาจจะไม่ได้ดาวน์โหลดเลย เปิดใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการทำงานของคุกกี้อย่างหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับ ทุกท่านเคยใช้ตัวแพลตฟอร์มซื้อของออนไลน์กันอยู่แล้วนะครับ ให้นึกถึงเวลาที่ทุกท่านเนี่ยคลิกเลือกสินค้าลงไปในตะกร้า แต่ยังไม่ได้ชำระเงินนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยกดกลับออกไปนะครับ ไปเลือกอย่างอื่น หรือไปทำอย่างอื่นเลยนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ สินค้าเดิมที่อยู่ในตะกร้านี้เนี่ยก็ยังคงต้องอยู่นะครับ นี่ก็เป็นการทำงานของคุกกี้นะครับ ก็จะเก็บเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อท่านชำระเงินมันถึงจะล้างออกไปนะครับ นี่ก็เป็นความเข้าใจง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับการทำงานของคุกกี้ คือมันจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อมาครับคุกกี้เนี่ยมีหลายประเภทนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยยกตัวอย่างมา 3 ประเภทละกันนะครับ ที่เราเนี่ยอาจจะพบเจอกันอยู่บ่อยๆนะครับ อย่างแรกครับคือ Session Cookie นะครับ เป็นคุกกี้ที่จะทำงานนะครับ ในเวลาที่เราออนไลน์อยู่บนหน้าเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ เมื่อเราปิดปุ๊บไปเนี่ย ก็คือตัวคุกกี้นั้นจะถูกล้างไปด้วยนะครับ 2 ครับ First Party Cookie ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปในสไลด์ที่แล้ว นั่นก็คือตัวคุกกี้ที่ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลไว้บนเครื่องนะครับ แล้วนำข้อมูลที่ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยมาแสดงซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำอะไรครับ ให้การใช้งานเว็บไซต์ของท่านในครั้งถัดไปเนี่ยสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาอันที่ 3 Third Party Cookie ครับ อันนี้จะเป็นคุกกี้ที่ถูกจัดเก็บครับ แล้วก็นำมาแสดงผลเนี่ยโดยบริการอื่นที่ถูกฝังอยู่ในเว็บไซต์ ยกตัวอย่างเช่นโฆษณานะครับ ทุกท่านเคยเห็นโฆษณาที่มันขึ้นมาที่ด้านข้างของเว็บไซต์ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันตรงกับสินค้าที่เราเพิ่งซื้อไป หรือตรงกับความสนใจเราที่เราค้นหาอยู่บ่อยๆ อันนี้ครับมีการเก็บคุกกี้นะครับ ที่มันถูกฝังอยู่นะครับ แล้วก็นำไปประมวลผลนำโฆษณามาแสดงให้ตรงกับความต้องการของเรานะครับ ซึ่งคุกกี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับ และช่วยให้การใช้งานเว็บไซต์เนี่ยเป็นไปได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ประสบการณ์ผู้ใช้งานก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็จะมีข้อที่กังวลเล็กน้อยก็คือเรื่องของ privacy หรือความเป็นส่วนตัวนะครับ เราสามารถบริหารจัดการคุกกี้ได้ด้วยตนเองนะครับ เดี๋ยวนะครับใน episode ที่ 4 ในรายการ Cyber Safe Browsing ของเราเนี่ยก็จะพาทุกท่านนะครับไปทำการตั้งค่าเพื่อปิดการเก็บคุกกี้จาก Third Party Cookie หรือบุคคลที่ 3 โดยใช้เบราว์เซอร์ GoogleChrome นะครับ อันนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ เราจะไปพากันทำแบบ Step by Step บน GoogleChrome ใน episode ที่ 4 ของ Cyber Safe Browsing เลยนะครับ และนี่ก็คือการทำความรู้จักกับคุกกี้บนเบราว์เซอร์แบบง่ายๆนะครับ จากรายการ Cyber Safe Browsing ใน episode นี้ครับ สวัสดีครับ